สวัสดีครับท่านผู้ชม ฟุตบอลก็ปิดฤดูกาลเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าฤดูกาลนี้ไม่มียูโรไม่มีบอลโลกนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ามีคลับเวิลด์คัพนะครับบอลสโมสรโลก แล้วเอาจริงๆอ่ะแชมป์ลีกคือใหญ่แล้ว แชมป์ถ้วยของแต่ละประเทศก็ใหญ่แล้ว ใหญ่กว่านั้นก็คือแชมป์ยูโรเปียนคัพใหญ่กว่านั้นก็ต้องของโลกดิสโมสรโลกมันต้องใหญ่สุดใช่ไหมแต่ว่าช่วงหลังมาคือแบบเอาจริงๆเขาไม่ค่อยได้สนใจมากอ่ะแต่ปีนี้เป็นปีที่เปลี่ยน เพราะว่ามีสโมสรเยอะมากเขาไม่ได้เอาแค่แชมป์ของ ยู ซี แอล ของปีนี้ ไปเจอแชมป์โคปาลิเบอร์ตาดอเรสของอเมริกาใต้เจอแชมป์เอเชียนแชมเปี้ยนลีกไม่ให้แล้วเขาเอาหลาย ๆ ทีมมาเอามาแข่งกัน คราวนี้ทำไมมันถึงใหญ่โต หลาย ๆ ทีมพยายามที่จะแบบตั้งใจที่ไปเล่นอันนี้ เพราะว่าแค่ค่าได้ไปเตะได้แล้วคนละประมาณ สิบ ล้านยูโร หลังจากนั้นมาก็จะได้มีค่าเข้ารอบต่อไปก็แบบ สิบห้า ล้านเป็น ยี่สิบ ล้านเป็นอะไรเลิกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยจนคุณถึงแชมป์อ่ะคุณจะได้ทั้งหมดประมาณร้อยกว่าล้านเหรียญก็ตีไปประมาณร้อยล้านยูโร มันทำให้ทีมบอลที่ท่านผู้ชมเชียร์มีโอกาสที่เอาตังค์เนี้ยไปลงทุนกับนักเตะได้ท่านผู้ชมลองคิดดูนะใครมาจากฝั่งเอเชีย คุณได้ร้อยล้านเหรียญอ่ะคุณได้ สามพันห้าร้อยกว่าล้านนะเว้ยถ้าคุณแชมป์อ่ะใช่ป่ะทีมอเมริกาใต้ไม่ได้มีตังค์เยอะถ้าได้ไปมันมีมันมหาศาลไงเขาก็ต้องการเหมือนกันปีนี้มันแน่นอนเพราะว่าเอาจริงกันเต็มที่ ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีแล้วก็น่าจะสนุกมากนะครับแล้วก็พวกเราก็ถือว่าเป็นพวกที่โชคดี เพราะว่าเราจะได้ดูบอลตอนปิดฤดูกาลแล้วอะไรใหม่ ๆ แบบนี้นะครับก็ใหม่เหมือนเถ้าแก่น้อย X ซุกี้ตี๋น้อยนะครับกรอบไหนก็ใช่หอมอร่อยไม่ต้องรอ การจับมือร่วมพัฒนาสูตรพิเศษของยักษ์ใหญ่นะครับซุกี้ตี๋น้อยและก็เถ้าแก่น้อย บอกเลยว่าผสมผสานความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละแบรนด์ได้ดีมากครับสองรสชาติใหม่นะครับรสน้ำซุปสุกี้น้ำดำและรสน้ำจิ้มสุกี้ครับขนาด ยี่สิบ กรัมนะครับท่านผู้ชม สามสิบเก้า บาทเท่านั้น นี่ อืมรสน้ำดำอร่อยมาก รสชาติกลมกล่อมหวานเค็มกำลังดีครับท่านผู้ชมมันเข้ากับปากคนไทยเหมือนเราแน่นอนครับแต่ผมชอบรสน้ำจิ้มสุกี้กรอบอร่อยรสชาติจัดจ้านท่านผู้ชมเข้มข้นถึงเครื่องน้ำจิ้มสุกี้จริงๆกรอบอร่อยตอนดูบอลครับรับรองเชียร์บอลมันแน่นอนแล้วสโมสรโลกอ่ะบอกตรงนะท่านผู้ชมเตะกันเนี่ยจะอยู่เช้าอ่ะอย่าลืมซื้อติดกันตอนดูบอลนะครับเพราะผมก็ตีสี่ไม่ให้ตีสองตีสี่ทุกวันเลยท่านผู้ชม